ทำไมคุณถึงออกจากอิสลามเลิกเป็นมุสลิม จากเพจกุรอานศึกษาแนววิพากษ์ ท่านที่ 26
คือมันเริ่มต้นจากสงสัยในที่สุดก็เข้าใจว่า อิสลามจะไม่แยกระหว่างความเชื่อกับความเป็นจริง แอดมินถาม ช่วงชีวิตวัยเด็กเป็นแบบไหนตอบช่วงวัยเด็กผมอยู่ในชุมชนอิสลาม ครอบครัวเป็นครูสอนศาสนาปากซอยเป็นสุเหร่าเลิกเรียนไปเรียนศาสนาต่อทุกวันถือศีลอดไม่ขาดละหมาดเกือบเกือบครบ ถ้าถามว่าเชื่อไหมตอนนั้นเชื่อแต่ก็สงสัยอยู่ตลอดแอดมินถามสงสัยในคำสอนอย่างไรตั้งแต่ช่วงไหนตอบช่วงประมาณอายุ 14-15 ผมได้มาเริ่มสอนเด็กๆอ่านบ้างเรื่องคำสอนที่ผมสงสัยถ้าให้นึกคงพิมพ์ได้เรื่อยๆส่วนตัวมองว่า อัลเลาะห์ในกุรอานมีความเป็นมนุษย์มากกว่าสิ่งที่ทรงอำนาจเนื้อหาในกุรอานเป็นเพียงบทความทั่วไปไม่ได้บอกถึงคำตอบอะไรเลยสำหรับผม แอดมินถามสงสัยอะไรบ้างไหมตอบคงตั้งแต่มนุษย์คนแรกเลยล่ะครับแล้วก็หัวเราะฮ่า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  แอดมินถามจุดตัดสินใจที่ทำให้เลิกเชื่อตอบจุดตัดสินใจผมตอบยากผมเป็นคนขี้สงสัย สงสัยมาตลอดเลยไม่แน่ใจว่าเริ่มไม่เชื่อตั้งแต่ตอนไหน แต่จุดที่เลิกจริงๆเพราะมีปัญหากับที่บ้านเรื่องศาสนา ผมออกมาใช้ชีวิตคนเดียวเลยเริ่มใช้ชีวิตแบบใหม่ๆที่อยากทำแอดมินถามและปัจจุบันมีความเชื่ออะไรไหมตอบปัจจุบันมีความเชื่อว่าพระเจ้าไม่มีจริง เชื่อในวิวัฒนาการเชื่อในหลักฐานและข้อเท็จจริงแอดมินถาม เคยชวนใครออกจากอิสลามบ้างไหมตอบผมก็ตอบตรงๆเลยนะว่าเคยและบ่อยมากแอดมินถาม ถ้าขอให้เล่าเรื่องที่บ้านสะดวกใจไหมทำไมศาสนาถึงมีปัญหาตอบเพราะที่บ้านเป็นครูครับผมเป็นนักดนตรี ผมโดนห้ามทุกอย่างและผมก็ไม่ได้เชื่อด้วย เลยเผลอพูดไปตรงๆพยายามอธิบายแต่ก็อย่างที่คิดครับเละเทะ นอกจากเรื่องศาสนาผมกับแม่รักกันดี เลยอาจมีบางทียอมรับเลยว่าผมไม่ชอบอิสลามทั้งๆที่ผมเป็นมาตั้งแต่เกิดชีวิตผมอาจจะมีความสุขกว่านี้ถ้าไม่มีความเชื่อแบบนี้ประมาณนั้นครับ ตอนนี้ผมอายุ33ออกมาได้10กว่าปีแล้วกลับที่บ้านดีกันแต่ผมสะดวกอยู่คนเดียวมากกว่า ดีกันแต่ไม่เข้าใจกันเหมือนเดิมเรื่องศาสนาแค่ไม่คุยกันเรื่องนี้แอดมินถาม ในความเข้าใจของคุณอิสลามมีปัญหาตรงไหนตอบความเชื่อครับ อิสลามจะไม่แยกระหว่างความเชื่อกับความจริง จะถูกฝังในความคิดตลอดว่าอัลลอฮ์นั้นต้องมีอยู่อย่างแน่นอน ไม่แปลกที่บางคนยอมทิ้งลูก หรือยอมตายเพื่ออิสลามได้ แอดมินถาม คิดว่าอะไรที่ต่างกันที่ทำให้คุณออกจากอิสลามได้ แต่คนอีกจำนวนมากออกไม่ได้ ตอบความเป็นอยู่ครอบครัว แนวคิดการใช้ชีวิตมีส่วนทั้งหมดครับ เรียบเรียงโดยแอดมินคาราเบล ขอบคุณที่มาจากเพจกุรอานศึกษาแนววิพากษ์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนามาโดยตลอด สวัสดีค่ะ